เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปไกด์นะครับในการเก็บเหรียญนะครับผมซึ่ง เหรียญตรงนี้เนี่ยจะมีให้เก็บทั้งหมดอยู่ 5 เหรียญนะครับในบริเวณนี้ครับส่วนตรงที่จุดรับ quest จะอยู่บริเวณนี้นะครับผม ซึ่งเราสามารถวิ่งเก็บได้นะครับผมเริ่มจากจุดแรกเลยครับผมยิงตรงนี้ ต่อไปก็จุดที่2ครับ ตรงนี้ครับผม จุดต่อไปจุดที่3
Look at you.
ทีนี้ก็เหลืออีก3จุดนะครับผม เหลือ3จุดเมื่อกี้ผมพูดผิดนะครับว่าเป็น5จุดนะครับจริงๆแล้วมี6นะครับ อันนี้ เหรียญที่5ครับผม ส่วนเหรียญสุดท้ายนะครับถ้ามาครั้งแรกให้ลงไปทางนี้ก่อนนะครับผม ลงมาทางนี้เลยแล้วก็จากนั้นวิ่งวน เราจะมีทางออกทางนี้นะครับผม จากนั้นปีนบันไดขึ้นไปครับ แล้วก็สังเกตด้านซ้ายมือครับจะมีเหรียญสุดท้ายอยู่นะครับ ถ้าคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์สำหรับทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปไกด์หน้าสวัสดีทุกคนครับ